มาตรการใช้กำแพงภาษีกดดันหลายประเทศทั่วโลก ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ถูกโต้ตอบโดยจีน และอีกหลายประเทศได้ใช้วิธีการรวมตัวกันเพื่อต่อรอง ซึ่งไทยคือหนึ่งในนั้น สิ่งที่เกิดขึ้น คือตัวอย่างที่ชัดเจน ที่จะแสดงให้เห็นจุดยืนของไทย กับภูมิยุทธศาสตร์ใหม่ของโลก ถือเป็นการขยายความต่อเนื่อง จากหนังสือบูรพาภิวัฒน์ ที่ศาสตราจารย์พิเศษดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ ได้วิเคราะห์และมองสู่อนาคต ถึงบทบาทของเอเชีย และซีกโลกตะวันออก รวมทั้งจุดยืนของไทย ท่ามกลางบริบทใหม่ของโลก
ไทยกับภูมิยุทธศาสตร์ใหม่ของโลกนะครับ จะเรียกว่าภูมิยุทธศาสตร์ก็ได้ จะเรียกว่าภูมิรัฐศาสตร์ก็ได้ จะเรียกว่าภูมิรัฐศาสตร์ ภูมิยุทธศาสตร์ และภูมิเศรษฐกิจก็ยังได้นะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกันหมด ไม่ว่าจะเป็นการเมืองระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์นะระหว่างประเทศ อันนี้ก็ อนุสนธิมาจากเมื่อ ปี 2553 ผมเขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่ง ชื่อบูรพาภิวัฒน์นะครับ ชื่อบูรพาภิวัฒน์ จาก นั้นมาจนถึงตอนนี้มันก็ 14 ปีแล้วนะเวลาผ่านไปเร็วมากนะครับ เมื่อตอนที่เขียน เรื่องบูรพาภิวัฒน์เนี่ย คนส่วนใหญ่ยังมองไม่เห็นว่าจีนจะ เจริญเติบโตขึ้นมาในทางเศรษฐกิจนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ เรื่องแรกก็คือตอนที่ผมเขียน เรื่องบูรพาภิวัฒน์เนี่ยจีนอยู่ใต้การปกครองหรือการนำของท่านประธานาธิบดีหูจินเทานะครับ แต่พอปี 2013 นะครับ 2013 ก็คือ ไม่กี่ปีหลังจากที่หนังสือเล่มนั้นออกนะครับ บูรพาภิวัฒน์ออกเนี่ยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ขึ้นสู่อำนาจนะครับ และก็อยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ
จากวันนั้น ถึงวันนี้ จีน โดยการนำของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้เปลี่ยนโฉมหน้าประเทศไปอย่างไร จนสามารถขึ้นไปอยู่อันดับ1หรือ2ของโลกในหลายด้านได้อย่างรวดเร็ว
ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ได้ ทำเรื่อง Belt and Road Initiative นะครับ เส้นทางสายไหมเส้นทางหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางสุดแท้แต่จะเรียกกันนะครับ ดำเนินนโยบายการต่างประเทศและการเศรษฐกิจระหว่างประเทศกับ100 กว่าประเทศทั่วโลกนะครับนับจนถึงตอนนี้นะครับและก็ได้ทำเรื่อง BRICS นะครับ BRICS นะครับซึ่งปัจจุบันนี้กลุ่ม BRICS ก็สำคัญมากนะครับมีความสำคัญ ทัดเทียมกับ G7 แล้วเวลานี้นะครับกับ G7 แล้วนะครับ นอกจากนั้นประธานาธิบดีสีเนี่ยหลังจาก ขึ้นสู่อำนาจไม่นานก็ประกาศนโยบายว่าภายในปี 2025 ก็คือภายในปีนี้นะครับ จะทำเรื่อง Made in China ให้สำเร็จ Made in China นี่ก็หมายถึง จีนจะไม่ทำหน้าที่แค่เพียงประกอบ สินค้าประกอบ เครื่องจักรเครื่องยนต์ประกอบ ของต่างๆที่ ต้องเอาส่วนประกอบมาจากต่างประเทศมากมายนะครับเพียงแต่มาประกอบในประเทศจีนนะก็จะกลายเป็นทำอะไรในประเทศจีน ทั้งหมดนะครับหรือไม่หมดก็เกือบทั้งหมดนะครับและที่สำคัญก็คือจะทำ เรื่องอุตสาหกรรมที่ล้ำยุคซึ่งในตอนที่สีจิ้นผิงประกาศคนทั่วไปก็ยังไม่เข้าใจว่าจะทำอะไรแต่ว่าเวลานี้เห็นแล้วว่าจีนเนี่ยได้ทำ Made in China สิ่งที่ Made in China ก็เช่น EV แบตเตอรี่นะครับ ดาวเทียมนะครับยานอวกาศเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่และอื่นๆอีกหลายอย่างซึ่งล้วนแต่เป็น สินค้าสำหรับโลกยุคใหม่นะครับ เราเข้าสู่โลกยุคใหม่นะครับ ถ้าจีนจะ ปักหลักนำโลกยุคใหม่ได้เนี่ยจีนก็จะต้องทำ อุตสาหกรรมใหญ่ๆที่สีจิ้นผิงพูดถึงเนี่ยนะครับประมาณ10อย่างให้สำเร็จซึ่งเวลานี้ก็เรียกว่าสำเร็จแล้วนะครับภายในปี ต้นปี 2025 ก็เห็นแล้วว่าสำเร็จแล้วก็ภายในปี 2049 นะครับสีจิ้นผิงก็ตั้งใจเอาไว้ว่าจะเป็นปีที่จีนกลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วโดยสมบูรณ์แล้วก็จะมีเป็นประเทศที่นำทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมของโลกนะครับ
ความแข็งแกร่งของจีน เอเชีย และซีกโลกตะวันออก ได้ปรากฏให้เห็นเด่นชัด ในสถานการณ์ล่าสุด คือการประกาศสงครามทางการค้า โดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกา โดยการตั้งกำแพงภาษีการค้ากับหลายประเทศทั่วโลก ทำให้หลายประเทศในเอเชีย โดยเฉพาะอาเซียน ได้ใช้วิธีการรวมตัวกัน เพื่ออำนาจต่อรองในการเจรจา หลายประเทศใช้วิธีการตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีในแบบที่ไม่สนใจว่า กำลังต่อกรกับมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา หนึ่งในนั้นคือประเทศจีน
ผมพูดถึงเรื่องสีขึ้นสู่อำนาจและจีนเปลี่ยนแปลงมาอย่างไรนี่นะครับก็ขอพูดถึงสหรัฐเนี่ยก็ มีโอบามาเป็นประธานาธิบดีใช่ไหมครับจนถึงปี 2017 นะครับ 8 ปีที่โอบามาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยก็ได้ทำ หลายเรื่องที่สำคัญก็คือทำเรื่อง pivot to Asia คือหันหน้ามาสู่เอเชียนะครับ แทนที่จะไปยุ่งอยู่กับตะวันออกกลางอย่างเดียวยุ่งอยู่กับยุโรปอย่างเดียวนะครับสหรัฐอเมริกาเห็นว่าบัดนี้คู่แข่งที่สำคัญที่สุดของสหรัฐอเมริกาก็คือจีนนะครับจึงทำนโยบาย pivot pivot แปลว่าหันหน้านะครับ pivot to Asia และทำนโยบาย Indo-Pacific เอาอินเดียเอาญี่ปุ่นเอาออสเตรเลียมาเป็นพันธมิตรกับสหรัฐในการที่จะ คุม มหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกเอาไว้นะครับไม่ให้จีน แผ่อำนาจ ได้สะดวกนะครับและหลังจากโอบามาแล้วก็มีทรัมป์ขึ้นมาเมื่อปี 2017 ถึง 2021 พอมีทรัมป์ขึ้นมาก็เกิดเรื่องการ tariff นะเรื่องการ วางภาษีศุลกากรกีดกันสินค้าจีนนะครับ แล้วก็ทรัมป์นี่ก็ แตกต่างไปกว่าประธานาธิบดี คนอื่นๆนะครับก็คือทรัมป์เนี่ย เห็น ไม่ได้เห็นจีนเป็นคู่แข่งเท่านั้นแต่ว่าเห็นว่าญี่ปุ่นก็เอาเปรียบจีนญี่ปุ่นก็เอาเปรียบอเมริกาเกาหลีก็เอาเปรียบอเมริกานะครับยุโรปก็เอาเปรียบอเมริกานะครับลาตินอเมริกาก็เอาเปรียบอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นอเมริกาก็จะเป็นชาตินิยมให้มากขึ้นนะครับจะสนใจเรื่อง ของโลกตะวันตกเองให้น้อยลงเพราะว่าที่ไป ประธานาธิบดีอเมริกาที่ไปยกย่องเรื่องโลกตะวันตกสู้กับโลกคอมมิวนิสต์อะไรเนี่ยล้วนแต่ต้องจ่ายเงิน มากมายนะต่อไปนี้อเมริกาจะไม่เสียสละตนเองมากมายเหมือนประธานาธิบดีคนก่อนๆนะครับจะพยายามเอาประโยชน์คืนมากับอเมริกามากที่สุดก็เป็นนโยบายที่แปลกนะครับ แต่ว่าในที่สุดก็มีไบเดนขึ้นมาแทน ไบเดนขึ้นมา4 ปีเนี่ยก็เสริมความเข้มแข็งให้แก่โลกตะวันตก มากขึ้นโดยทางการทหารโดยทางการทูตระหว่างประเทศนะครับเสร็จแล้วก็ทรัมป์กลับมาอีกนะครับ
คำถามสำคัญคือ อะไรทำให้จีนเติบโตในทุกด้านอย่างรวดเร็วจนอยู่ในฐานะที่ไม่จำเป็นต้องยอมต่อการกดดันจากประเทศอื่นโดยเฉพาะการกดดันจากสหรัฐอเมริกา
อยากจะบอกว่าจีนเวลานี้ได้กลายเป็นประเทศอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว ขนาดการผลิต อุตสาหกรรมของจีนเนี่ยนะครับใหญ่กว่าประเทศอุตสาหกรรมอื่นๆรวมกัน ถึง9ประเทศที่ตามมานะ อันดับ2นี่คือสหรัฐอันดับ3คือเยอรมันอันดับ4คือญี่ปุ่นทำนองนี้นะไล่ไปเรื่อยๆอีก9อันดับแต่ว่า ไอ้ตั้งแต่อันดับ2ไปจนถึงอันดับ9รวมกันแล้วเนี่ยทำผลิตอุตสาหกรรมได้น้อยกว่าจีนประเทศเดียว นะครับ อันนี้ก็ เป็นลักษณะที่โดดเด่นของจีนมากนะครับอันที่2ก็คือจีนกลายเป็นประเทศที่มีการค้าขายมากที่สุดในโลกนะครับ โดยมีสัดส่วนการค้า ของจีนเนี่ยถึง20%ของประเทศทั่วโลกนะฮะ และเป็นประเทศที่มีผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ นะฮะ ถ้าวัดจากกำลังซื้อที่เป็นจริงเนี่ยสูงสุดในโลกตั้งแต่ปี 2014 แล้วตอนนี้ถ้านับเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยสหรัฐยังเป็นอันดับ1จีนเป็นอันดับ2ในเรื่องขนาดของเศรษฐกิจสหรัฐกับจีนอาจจะมีเงินร้อยล้านดอลลาร์เหมือนกันเนี่ยแต่ว่า จีนซื้อของ100 ล้านดอลลาร์ในประเทศเนี่ยซื้อได้มากกว่าสหรัฐเยอะ ก็หมายความว่า เศรษฐกิจที่เป็นจริงของจีนเนี่ยใหญ่กว่าเศรษฐกิจที่เป็นจริงของสหรัฐแล้ว เป็นอย่างนี้มาตั้ง10 ปีแล้วนะครับ
นอกจากด้านเศรษฐกิจแล้ว ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จีนก็มีเป้าหมายที่ชัดเจน และไปสู่จุดหมายนั้นอย่างมุ่งมั่น จนประสบความสำเร็จ
ในทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วเนี่ยผมคิดว่า ยุคต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับสินค้ามันจะเปลี่ยนไปหมดเช่นรถยนต์เนี่ยมันก็จะกลายเป็นรถ EV มากใช่ไหมครับและราคาก็จะถูกมากนะครับเวลานี้จีนกลายเป็นประเทศที่ผลิตรถยนต์มากที่สุดในโลกแล้วประมาณ 60% ของรถยนต์โลกนะครับและใช้ส่วนใหญ่จะเป็น EV ทั้งนั้นนะครับแบตเตอรี่ของจีนซึ่งจำเป็นสำหรับรถ EV ก็ผลิตได้มากที่สุดในโลกก้าวหน้าที่สุดในโลกนะครับ ทางด้าน พลังงานสีเขียวพลังงานทดแทนเนี่ยจีนก็ทำได้ดีที่สุดในโลกนะครับ ทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับทางด้าน IT นะครับจีนก็เป็นผู้นำในเรื่องยุค 5G นะครับ กับอีกประเทศหนึ่งก็คือเกาหลีนะครับในขณะที่อเมริกาและยุโรปก็ยังไม่ได้ใช้ 5G นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเมื่อปีกลายนี้จีนก็ส่งดาวเทียมขึ้นไปสำหรับที่จะทำเรื่อง 6G นะครับแล้วก็ได้ทดลองยิงเลเซอร์จากดาวเทียมนะครับลงมายังผิวโลกเพื่อจะทำ 6G เนี่ยก็ทำได้สำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นก็คาดว่าจีนก็จะเป็นผู้นำเรื่อง 6G นะครับ 6G เนี่ยความเร็วมันจะสูงกว่า 5G นะครับสูงกว่า ไม่ทราบว่ากี่เท่านะครับแต่ว่ามีคนยกตัวอย่างว่า จะโหลดหนังเนี่ยเป็นร้อยร้อยพันพันเรื่องเนี่ยได้ในเวลาไม่ถึงวินาทีจะทำให้การผ่าตัดเนี่ยเหมือนกับณจุดที่เราผ่าเลยทั้งที่หมอที่ผ่าเนี่ย ผ่าจากกล้องผ่าจากคอมพิวเตอร์ นอกจากนั้นเนี่ยพอพ้นจาก 6G ไปเนี่ยมันจะเป็น กี่ G ก็ไม่ทราบเนี่ยแต่มันอาจจะเข้า สู่การเปลี่ยนกรอบพาราไดม์อีกเป็น ใช้ควอนตัมคอมพิวเตอร์ซึ่งควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ย มันจะคำนวณอะไรได้เร็วเป็น หมื่นหมื่นแสนแสนล้านล้านเท่าของ คอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุดที่เราใช้กันอยู่เวลานี้นะครับก็จีนก็สูสีกับสหรัฐในเรื่องควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ
ขณะที่ประเทศมหาอำนาจเดิมอย่างสหรัฐ ได้พัฒนาด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งเพื่อการป้องกันประเทศและเพื่อบทบาทเดิมที่ระบุมาตลอดว่าเพื่อปกป้องโลก แล้วจีนล่ะ พร้อมในเรื่องนี้เพียงใด
อาวุธยุทโธปกรณ์ของจีนก็คงจะทัดเทียมกับสหรัฐได้อาวุธยุทโธปกรณ์ของจีนเนี่ยสูสีกับอเมริกามาก เริ่มตั้งแต่เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ จีนเนี่ยทำเรือบรรทุกเครื่องบินมาตั้งแต่ปี 2008 ตอนนี้มันปี 2027 จีนเนี่ยมีเรือ มีเครื่องบินนะครับทีแรกก็ไปก๊อปปี้ของรัสเซียมาเพราะว่าอเมริกาไม่ขายให้ไม่เอาไปก๊อปปี้ไม่ให้เอาไปถอดเครื่องมาดูนะครับ จีนก็พยายาม ซื้อจากรัสเซีย แล้วก็ พยายามไปขอความช่วยเหลือจากอิสราเอลนะครับหลายต่อหลายอย่างนะครับแต่ว่าถูกกีดกันเป็นหลัก แต่ว่าตอนแรกๆจะต้องพยายามก๊อปปี้ให้ได้แต่ว่าพอจีนพัฒนามากขึ้นมากขึ้นเนี่ยความจำเป็นที่จะต้องก๊อปปี้ก็น้อยลงไปเรื่อยๆเพราะว่าศาสตร์ต่างๆเนี่ยมันไหลล้นเข้ามานะครับที่เดิมคิดเดิมทำไม่ได้เพราะศาสตร์อื่นๆยังไม่เข้มแข็งตอนนี้ไอ้ศาสตร์อื่นๆนั้นมันก็เข้มแข็งมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจีนก็ก๊อปปี้เรือเครื่องบินรบ ของรัสเซียรวมทั้งแบบล่องหนด้วยนะเครื่องบินรบแบบที่ล่องหนได้เนี่ยเขาเรียกว่าแบบ รุ่นที่5 generation ที่5นะครับ ของสหรัฐก็มีเช่น F-35 F-22 อะไรของจีน ก็มี เขาเรียกว่า J นะครับก็มี J20 J อะไรต่างๆก็ไปลอกแบบมาจากเครื่องบิน สเตลของรัสเซียนะครับก็รุ่นที่5เนี่ยตอนนี้รุ่นที่5แบบที่สหรัฐ ก้าวหน้าที่สุดเนี่ยจีนก็ ออกแบบมาแล้วก็ไปทดลองบินแล้วมันก็ ดูแล้วมัน เครื่องมันคล้ายกับเครื่องบิน รุ่นที่5 Stealth ของสหรัฐที่เรียกว่า F-35 มากนะครับแต่ว่าจีนก็บอกว่าไม่ได้ไปลอกนะครับเพราะว่าถ้าลอกเนี่ยก็จะต้องได้รับเครื่องบินมาจากสหรัฐแต่ว่าไม่ได้รับเพราะฉะนั้นจีนจะใช้วิธีไหนก็ไม่ทราบแล้ว
Number 4, targeted broad 250, 20 miles, 5,000 low. South Bearpaw, just over the ridge.
แต่ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้เนี่ยจีนทำเครื่องบิน generation ที่ 6 ได้แล้ว generation ที่ 6 เครื่องบิน generation ที่ 6 นี่ต่างจาก generation ที่ 5 คือว่ามี AI แล้วก็สามารถรบร่วมกับโดรนได้ นะครับแล้วก็ มี อาวุธชนิดที่ใช้ส่องมาจากบนเครื่องบินแล้วก็ลงไปทำลาย เป้าหมายทางพื้นดินได้ด้วยแต่ว่าไม่ใช่ระเบิดเป็นไอ้ไมโครเวฟที่มีสมรรถภาพสูงเนี่ยที่สามารถทำลาย สิ่งก่อสร้างได้แต่ว่าจะไม่ทำลายชีวิตนะครับก็ จีนก็ทำรุ่นที่ 6 ได้และจีนเนี่ยยังมีความคิดด้วยว่าต่อไปนี้เครื่องบินที่มีคนขับเนี่ยจะไม่สำคัญเท่าไหร่ ว่าจะใช้โดรน นะครับแล้วก็ความสำคัญของโดรนก็คือมันถูก แต่ประเด็นของโดรนก็คือว่าคุณต้องมีโดรนให้เยอะที่สุดซึ่งตรงนี้เนี่ยจีนเนี่ยผลิตโดรนได้มากที่สุดในโลกถูกที่สุดในโลกอยู่แล้วนะครับ DJI เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางสหรัฐก็เริ่มกลัวว่าจีนจะใช้โดรนมาแทน เครื่องบินที่มีนักบินขับมากขึ้นมากขึ้นนะครับนอกจากนั้นเนี่ย จีนก็ทำเครื่องบิน ที่เรียกว่า KJ 3000 นะครับเป็นเครื่องบินที่มี ระบบ ที่อยู่ เหนือเครื่องนี่นะครับสามารถ ทำลายสเตลของฝ่ายตรงข้ามได้คือว่าสหรัฐอเมริกาใช้เครื่องบินที่ล่องหนจีนก็มีเครื่องต่อต้านการล่องหนได้นะ
เทคโนโลยีของจีนไม่ได้มีเพียงการสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์เท่านั้น แต่เทคโนโลยียังพัฒนาเพื่อการสร้างประเทศ และการเชื่อมโยงโลกเข้าด้วยกัน
ตอนนี้จีนกำลังเปลี่ยนทะเลทรายให้กลายเป็นทะเล เพราะว่าทะเลทรายเนี่ยมันมีความเค็มอยู่นะครับจีนก็กำลังทดลอง บวกกับทำจริงๆไปด้วยนะครับก็ จะผลิตอาหารทะเลจากทะเลทราย ฟังช้าๆนะฟังตามช้าๆเพราะว่า ซินเกียงจะเป็นแหล่งที่ผลิตอาหารทะเลของจีนแต่ว่าอาหารทะเลเนี่ยทำจากทะเลเทียม ที่ทำอยู่บนทะเลทราย นะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับจีนตอนนี้กำลังปลูกต้นไม้นะครับ ล้อมทะเลทรายเข้าไปมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ภูมิอากาศต่างๆในแถบซินเกียงแถบทะเลทรายโกบีเวลานี้กำลังเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเป็นอากาศที่ชุ่มชื้นขึ้นนะครับเป็นบริเวณที่มีสีเขียวมากขึ้นนะครับก็ บางที่เนี่ยเขาต้องเจาะลงไปเป็น10 เมตรเพื่อที่จะปลูก นะครับเพื่อที่จะปลูกอะไรขึ้นมานะครับแล้วก็ต้องประคบประหงมต้องใส่ ปุ๋ยเป็นอย่างดีนะครับต้องดูแลเป็นอย่างดีแต่ว่าก็กำลังจะเอาชนะทะเลทรายได้ แล้วก็มีโครงการที่ผันน้ำจากภาคใต้ของจีนขึ้นไปภาคเหนือนะ ผันน้ำจากแม่น้ำแยงซีเนี่ยไปใส่แม่น้ำฮวงเหอ นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ สุดอัศจรรย์ ผมเขียนหนังสือเรื่องบูรพาภิวัตน์เนี่ยจีน เริ่มจะทำรถไฟ ก็ ซื้อรถญี่ปุ่นรถเยอรมันมาก๊อปปี้แล้วก็มา ต่อขึ้นมาให้มัน เป็นแบบที่จีนชอบที่สุดแต่ตอนนั้นเนี่ยคนที่ทำรถไฟความเร็วสูงเก่งที่สุดไม่ใช่จีน จีนเพิ่งจะเริ่มมีประสบการณ์คนที่ทำรถไฟความเร็วสูงเก่งแล้วก็คือยุโรปกับญี่ปุ่นแต่เวลานี้เนี่ยไม่มีประเทศไหนในโลกที่จะทำรถไฟความเร็วสูงมากและดีเท่ากับจีน นะครับรถไฟความเร็วสูงของจีนเวลานี้เนี่ยมันเป็นแบบยกขึ้นมาแล้วไม่วิ่งไปกับรางแล้วยกขึ้นมาเนี่ยตอนนั้นก็วิ่งได้380กิโลเมตรวิ่งระหว่างปักกิ่งกับเซี่ยงไฮ้ก็ตื่นเต้นกันมากแต่เวลานี้ขึ้นไปเป็น480กิโลเมตร ทำให้ระยะทางจากปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เนี่ยอาจจะเหลือสัก3ชั่วโมงกว่าๆคนก็จะไม่อยากบินแล้วเพราะว่านั่งรถไฟความเร็วสูงแบบแบ็คเลฟเนี่ยมันสะดวกกว่าเยอะจีนก็ทำรถไฟความเร็วสูงที่วิ่งเข้าไปในยุโรปด้วย วิ่งเข้าไปในยุโรปด้วยนะครับ ท่านทราบไหมครับบางขบวนเนี่ยรถไฟความเร็วสูงของจีนเป็นรถไฟความเร็วปานกลางมากกว่าใช้ขนส่งสินค้านะครับ ขนาดของขบวนรถไฟยาว14กิโลเมตร ยาว14กิโลเมตรมีรถจักรที่วิ่งนำที่หัวกับรถจักรที่วิ่งดันที่ท้าย นะครับ ก็ เกิดกระแสหนึ่งขึ้นมาก็คือว่า เอเชียกับยุโรปอาจจะกลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็ รถไฟ ความเร็วสูงอันนี้เนี่ยอาจจะรวมกับสาเหตุอื่นๆที่ทำให้ยุโรปต้องทิ้งความเป็นยุโรปลงไปบ้าง
จีน หนึ่งในประเทศซีกโลกตะวันออกได้ออกมายืนแถวหน้าของโลก แล้วไทย ควรกำหนดจุดยืนของประเทศอย่างไรในบริบทโลก เพื่อให้สามารถยืนอยู่ได้ท่ามกลางมหาอำนาจ
ในสมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับ สหรัฐเนี่ยห่างเหินนะครับห่างเหินขึ้นนะครับในขณะที่ไทยใกล้ชิดกับจีนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเหตุผลก็คือว่าสหรัฐและประเทศตะวันตกนั้นรังเกียจที่เรามีการยึดอำนาจและ ทหารขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ยังไม่มีการเลือกตั้งนะครับแต่ว่าจีนเนี่ยเขาไม่ได้ถือว่าเขาชอบรัฐบาลแบบไหนขอให้เป็นรัฐบาลที่ได้อำนาจ มีความชอบธรรม แล้วเขาก็รับรองแล้วก็ค้าขายต่อไปได้เพราะฉะนั้นจีนก็ยังใกล้ชิดกับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อไปนะครับ อันนี้พอมาถึงรัฐบาล ของท่านเศรษฐากับท่านแพทองธารเนี่ยนะครับก็ มีความพยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับสหรัฐนะครับสหรัฐก็ดูเหมือนจะชอบนะครับรัฐบาลแบบ ที่เขาว่าเป็นประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ แต่รัฐบาลของคุณเศรษฐาและของคุณแพทองธารเนี่ย ก็ยังรักษาความสัมพันธ์ที่ดี เยี่ยมด้วยนะกับจีนและกลุ่มประเทศบริกส์นะครับ อันนี้ก็ต้องขอชมนะ ขอชมรัฐบาลสองรัฐบาลนั้นนะที่ไม่ได้กระโจนเข้าไปหาตะวันตกแล้วก็ทิ้งจีนหรือว่าห่างเหินจีนก็ยัง ใช้หลักที่ว่าใกล้ชิดทั้งสองพวกนะครับ ที่สำคัญที่ผม ชมก็คือว่าเขา สมัครเป็นสมาชิกทั้ง BRICS ทั้ง OECD นะครับนายกประยุทธ์เนี่ยได้ทำสิ่งที่สำคัญไว้ก็คือจะให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ภายในปี 2080 นะครับปีนี้ปี 2068 อีก 12 ปีข้างหน้าจะให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วซึ่งอันนี้ผมว่าเราก็ต้องขอบคุณรัฐบาลท่านประยุทธ์เพราะว่าเป็นรัฐบาลแรกที่กล้าประกาศว่าจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วเราก็ คิดแต่ว่าเราจะเป็นประเทศกำลังพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่เคยคิดว่าเราจะพัฒนาแล้วได้ตอนที่ผมประกาศว่าอีก7 ปีข้างหน้าเราจะทำยานอวกาศไปโคจรรอบดวงจันทร์เนี่ยนะจำได้ไหมครับว่าคนที่เห็นด้วยมีไม่มากนักนะแต่ว่าคนที่โห่ฮาป่าได้เยอะมากนะลึกๆก็คือว่าเขาไม่เชื่อว่าประเทศไทยเป็นชาติวิทยาศาสตร์ได้ เป็น mindset ที่อันตรายมากแล้วก็เป็นอุปสรรคสำหรับการพัฒนาประเทศมากนะครับ เราคงไม่พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นประเทศกำลังพัฒนาตลอดไป การที่เราประกาศว่าจะไปโคจรรอบดวงจันทร์ภายในปี อีก7ปีข้างหน้าซึ่งเวลานี้ก็เหลือประมาณ 3-4 ปีนะครับ งานทุกอย่างก็เดินไปเรื่อยๆแต่อันนี้เนี่ย รัฐบาล พอมาเป็นรัฐบาล เศรษฐากับรัฐบาลแพทองธารเนี่ยไม่พูด ไม่ยืนยันแต่จะสมัครเข้า OECD การที่ได้เป็นสมาชิก OECD ก็คือหมุดหมายว่าเป็นประเทศพัฒนาแล้ว แต่เขายัง สมัครเข้าเป็นสมาชิกบริกด้วย ผมคิดว่าเขาฉลาดนะครับ
ประเทศไทยท่ามกลางความร่วมมือในนามอาเซียน จะสามารถขยับตัวเติบโตได้มากน้อยเพียงใด โดยเฉพาะ การเติบโตด้านเศรษฐกิจ
ไต้หวันก็ย้ายอุตสาหกรรม ชิปเซมิคอนดักเตอร์มาสู่ประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียน ขณะที่จีนก็ย้ายอุตสาหกรรมยานยนต์รถไฟและแบตเตอรี่มายังไทยและอาเซียนอื่นๆนะครับ สหรัฐและประเทศตะวันตกเข้ามาลงทุนในด้านอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศ IT AI Data Center ในประเทศไทยและในอาเซียนนะครับนี่ก็เป็นผลมาจากภูมิยุทธศาสตร์ใหม่ของโลกที่ทำให้ประเทศต่างๆเนี่ยไม่ไป ลงทุนทำเรื่องสำคัญสำคัญและลงทุนทำเรื่องที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้าที่สุดของโลกที่ประเทศจีนพยายามผ่องถ่ายมายัง หลายๆประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่องถ่ายมายัง อาเซียนของเรา โอกาสที่อาเซียนโดยรวมทั้งหมดเนี่ยจะกลายเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่กว่าญี่ปุ่นเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยเศรษฐกิจญี่ปุ่นโตเป็น 8 เท่าของเศรษฐกิจอาเซียน แต่ 20 ปีต่อมาเนี่ยเวลานี้เศรษฐกิจอาเซียนทั้งหมดนะ 10 ประเทศเนี่ยกับเศรษฐกิจญี่ปุ่นเท่าๆกันแล้ว และภายใน 2 ปี 3 ปีข้างหน้าเนี่ยเศรษฐกิจอาเซียนจะใหญ่กว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่น มันก็หมายความว่าในโลกเนี่ยประเทศที่เศรษฐกิจใหญ่ที่สุดจะเป็นสหรัฐจีน หรือว่าจีนสหรัฐสุดแท้แต่จะนับแต่อันดับ 3 จะไม่ใช่ญี่ปุ่นจะเป็นอาเซียน 4 ญี่ปุ่น 5 เยอรมัน 6 อินเดีย นะครับหรืออินเดียอาจจะขึ้นมาแทนเยอรมันได้แต่อินเดีย ยังตามอาเซียนไม่ทันในเรื่องขนาดเศรษฐกิจเพราะว่า เศรษฐกิจของอาเซียนเวลานี้ถ้านับเป็นประเทศ10ประเทศนับเป็นประเทศเดียวนี่ก็ยังใหญ่กว่าเศรษฐกิจอินเดีย แล้วก็อัตราการเติบโตเศรษฐกิจของอาเซียนนี่ก็ยังไม่ได้ ลดน้อยลงไปกว่าเศรษฐกิจของอินเดียสักเท่าไหร่นะครับและที่สำคัญก็คือถ้าตะวันตก จีนไต้หวันหันมาทำอะไรที่เป็นเรื่องไฮเทคมากๆนะครับเป็นเรื่อง AI มากๆในประเทศอาเซียนเนี่ยขนาดการเติบโตของเศรษฐกิจอาเซียนก็จะยิ่งเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มีคนกล่าวว่า เวลานี้เนี่ยเศรษฐกิจที่สำคัญของโลกเนี่ยคือเศรษฐกิจ CIA C คือ China I คืออินเดีย A คืออาเซียน นะครับและท่านทั้งหลายดูแผนที่นะครับท่านจะเห็นว่า เราเนี่ยเป็นบริเวณอาเซียนเนี่ยที่ยึดไปถึง อินเดียได้ ยึดไปถึงจีนได้นะครับสามบริเวณของนี้ของโลกเนี่ยมีประชากรอยู่ประมาณ 3,000 ล้าน นะ ขนาดเศรษฐกิจถ้านับเป็นจำนวนคนซื้อนี่ก็มากมายถ้านับเป็นขนาดของเศรษฐกิจของโลกก็ใหญ่เป็นระดับ3ของโลก ใช่ไหมครับก็จะเป็นอาเซียนซึ่งเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ3บวกกับอินเดียซึ่งเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ4หรือ5แล้วก็จีนซึ่งเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ1หรือ2เราต้องคิดอย่างนี้นะครับว่าเรามีโชคมีวาสนาที่ได้เกิดมาในประเทศไทย ที่ได้อยู่ในอาเซียนนะครับ
ไม่ว่าจะพิจารณาในมิติของบุรพาภิวัตน์หรือภูมิยุทธศาสตร์ใหม่ของโลก ไทยไม่สามารถปฏิเสธการปักหมุดประเทศไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วได้ ซึ่งเมื่อถึงวันนั้น ทั้งในฐานะไทย หรือในฐานะสมาชิกอาเซียน จะสามารถยืนอยู่ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ขัดแย้ง และแปรปรวนได้อย่างมั่นคงตลอดไป